เอ้า
มื้อเช้านี่ผัดหอยกระเทียมอยู่ที่มันยังถึง
นี่เด้ตัวหนึ่งอ่ะ
ก็กินบ่ได้ดอก
โอ้สิลาบไก่ตีพอลุง
ว่าจั่งซั้นล่ะ
โอ้กำลังสิคั่วไก่ลาบพี่น้อง
ไก่
กินสวย เอ้ยกินเที่ยง
สวยนั่นล่ะเที่ยงข้าวสวยข้าวเที่ยงนั่นล่ะ
อันนี้ก็แผนก หาเครื่องปรุงเครื่องแต่งพี่น้อง
อืม
โอ้
แล้วจั่งสิมาซอยใส่ลาบ สวยงามมาก
โอ้ เออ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 
นี่สิเป็นเครื่องลาบ
ให้กินจะคำหน่อยเด้อ <laughs> ป้า
ไปพี่
นี่แหละพี่น้องวิธีคนอีสานบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะค่ะ
ไก่ย่างหัวไก่เนี่ย
หากินหาอยู่
เฮ็ดสู้กันกิน
เฮ็ดสู่กันกินง่ายๆทางนี้เพิ่นก็ย่างหัวไก่ติ
เออหัวไก่เนี่ยไก่บักโจนนี่เนี่ย
สุกไป
โอ้
สุกไปมาอย่างนั้นนะ
ย ปาด
เอาตาเข้าเข้า
แก่ข้าวติพ่อลุง
เข้าเข้า
โอ้
เอาเอาเอา
จวดจาดกันแท้วะ
เข้าไกลเข้าไกล
ไป
ว่าต้องน้ำอ่ะ
แก่ข้าวแก่ข้าวสารคามน้ำบ่ต้อง
หาน้ำ
กระย่นใหญ่วันนี้ไป
โอ้กันนี่ก็เอาลงต้มแล้วพี่น้อง
เออว่ามันเส้นเราเส้นหยังไป
ไฟก็กำลุกเบิ่มเบิ่มอยู่ค่ะ
กำลังเดือดกำลังเดือดจ้า
รอสักแป๊บรอสักแป๊บเออเติมน้ำอีกจัก
แป๊บน้ำหน่อย
เส้นน่ะหลายมือแล้ว
หน่อยปรุงแซ่บๆเลยเด้อตะหมอ
ครับ
ไปก็สิเป็นขั้นตอนฟัก ฟักหรือว่าสับกำลังสับ
อืม
เนื้อไก่ให้อย่าเอามูลไหลมันบ่แซ่บเอาส่ำนั้นล่ะ
โอ้ยมันหยาบพี่น้องมุนไก่ตัวเนี้ยหยาบหยาบ
ว่าเขาสิตำอีกเทื่อนึง
ติ ก็สิหยาบคือผู้ฟักนี่เนาะ
เออ ไก่อะคือผู้ฟักผู้หยาบไปแต่ละ
อ่าคือผู้ฟักไปเฮ็ด
อัน
โอ้ฟักแล้วก็
ฟักแล้วสิมาเฮ็ดเป็นก้อน
เออ
เฮ็ดเป็นก้อนแล้วบัดนี้สิเอาลงหม้อพอคิดว่ามัน
ปั้น
อืม
สุกเอาขึ้นมาตำ
ติ
ตำแล้วมันสินุ่ม
โอ้จั่งซั้นล่ะติโอ้ยหลายขั้นตอนตั่วนี่แหม
หลายขั้นตอนนี้ตัวสิเฮ็ด
ว้ายบ่แม่นได้กินง่ายๆเดิเนี่ย
โอ้เนื้ออยู่หั้นก็ยังหลายเด้อนะแหม
อืม
มัน
ไก่หรือหมูก็เนี่ย
ไก่ไก่ไก่
คือได้เนื้อหลายแท้วะ
อืมไก่ไก่ไก่
ไก่โจ้นตัวนี้ประมาณสองโลครึ่งหรือสามโลบุ
ติ
บ่คือแต่มันบ่มีผู้สารแม่มีแต่ผู้หนีแม่
เฮ็ด
ปั้นแล้วก็มาใส่
ส่วนสิได้กินโดนเติบอยู่เดะ
เออ ปั้นแล้วก็มาต้มพี่น้อง
เอ อต้มแล้วว่าจั่งก็สิสุกแล้วที่เอาขึ้นมาตำ
มาตำให้มันมุนอีกให้มันนุ่ม
เออ เออ ต้มสุกแล้วเอามาซอยไว้ท่าใส่ลาบ
ได้บ่อืม อืม เป็นหนัง
โอ้ย เสียงซอยมันเป็นตาหยาบแท้
แต่มีลูกบ่บ่ได้แต่งบ่ได้หยังก็เลย
มันกันไก่หยัง
หาแต่งก็บ่ได้แต่ง
นี่ก็หั่นตับ
อืม
โยน
ลูกเราแม่บอกกล้องเนี่ย
โอ้ แจ่วหอมห่วยเลยข้าวคั่วมีไปล่ะ
อืม
มีแล้วเนี่ยทั้งถึงเนี่ย
อืม
แก้วเสียบตำเองเลยเฮ็ดเองเลยแก้ว
แม่นเป็นตาขมได้อิหยังงั้นน่ะ
ไปหาบีแตกอีกไหมหมัว
ฮะ
เอ
โอ๊ย ก็บ่เอา
บ่
้ย
ออก
บ่ไปยังบ่บ่ไปยังจำนั่นล่ะแซ่บแล้วแซ่บแล้วมันจึง
บีอยู่บี เออเอาซ้ำนี้เลยบ่
เอาออกเอาออก มันอันใหญ่เนี่ย
เออ
มัน มันจังบ่จางมีเบียร์
เจ้
ติ
แม่นอันเฮาบ่ใส่เบียร์มันจางเด้
จางกูใส่เกียร์บักหลายไงตัว
เออใส่เกียร์บักหลายก็คือเก่าแซ่บ
ใส่มันใส่ลาบอันบ่มีเครื่องในมันก็บ่แซ่บดิใส่ลาบอะ
บ่แล้วเนาะ
แม่นอยู่
พอครัวบ่กินแต่คำดอก
เป็นบ่เป็นตะกินเด้
เออ
แต่เก่าพอครัวกินนี่บ่เดือดิ
ตำตำ
แม่นอันนี้ก็ต้มสุกแล้วพี่น้องเหลือแต่สิเอามาตำ
เออ บัดนี้สิตำเอา โอ้ยกูก็เงิดว่าสิรักษาวัดวัดปะนะรักมาจากอันแหน่
เออ ต้มแล้วก็เอามาตำ
เออ
อืม
ตำให้มัน
ตำ
ตำมันก็นิ่ม
นิ่มติ
อืมมันก็นิ่มเนื้อมันนิ่มเนื้อมัน
มันนุ่มมันนิ่ม
โอ
นิ่ม้ เรามันสินุ่มนวลเขาเฮ็ดน่ะ
เออ ๆ ๆ
มาพี่น้อง อืมใช่บัดนี้บัดบัดนี้ยังซี่เนาะเฮาให้เป็นก้อนเนาะปั่นเป็นก้อนเฮาตำเด้อบัดนี้พี่น้อง
เออ ตำ
ตำให้มันให้มันแหลกให้มันนุ่มหมดอ่ะ
เออนี่เป็นสูตรลับของเชฟ
อืม เออ มันเนื้อมันสิบ่
เชฟ
หน้ามันคือคือป่าน
เหนียว
เปล่าเนี่ย
บัดบัดนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเดียวเพิ่นสิเทใส่มันสิมาคนใส่กัน คือ
เออ เออ
เนี่ยล่ะเพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะ
ตำแล้วก็มาเทใส่ครก
อืม
เออ
บัดนี้น้ำจังซี่เพิ่นสิเอาน้ำ
เอาน้ำใส่ในตู้เย็นละ
น้ำมันเป็น
นี่ก็สิ
เออ น้ำล้างโคกก็มาเทลง
น้ำล้างครกเด้อบัดนี้พี่น้อง
อืม วิธีเฮ็ดเนี่ยคือเอามันมันมันนี่นะ
อ๋อ ติ
เออ ต้องเฮ็ดจังซี่เนี่ยเนี่ยเอาจังซี่เอาจังซี่เออ
โอ้ต้องตักเอาส่วนมันมันของมันเออ
ใส่ลาบมันยังแซ่บเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาเอาตัวมันนั่นน่ะเออเอา
โอ
เนี่ย
สลับ้ไปใส่ลาบน่ะนะมันสินัวเลย
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดซุ้ม้สี่ซุ้มห้านี่
โอ
หา
ต
เฮ็ดเออเฮ็ดซุ้มหกซุ้มเจ็ดนี่นะ
ดิเนี่ยเอิ อ ซุ้มเจ็ดดิ
เออ
เนี่ยเขาเห็นจังซี่ได้อพี่น้องเนี่ย
เออ
เขาสิเอาน้ำมันน้ำไก่มันมันออกมานี่เขาสิไปใส่ลาบ
อืม ๆ
อืมนี่ล่ะเออเนี่ยครับอันใส่ไปเนื้อมันสีนุ่มเนี่ยเขาใส่น้ำฮ้อนเนี่ย
โอ้
อืม
เนื้อนุ่มดิ
เนื้อมันนุ่มพี่น้อง
โอ้ ได้หลายเนาะ
อืม
ได้บักหลายแล้ว
อืม
เออ
นี่แล้วตำเทใส่แล้วเนี่ย มันจะเป็นเนื้อแบบนี้แล้วเนี่ยอืม
อืมโอ้ ใส่เครื่องปรุงเครื่องแต่ง
เอา ใส่น้ำอีก
อืม
แล้วก็สิ
เอาน้ำใส่อีก
บัดบัดบัดนี้บัดบัดนี้เสียวน้ำใส่ดิพี่น้องเออเอามันไปใส่จังซี่
แซ่บตั่วเนาะบัดนี้ เออโอ้
อืม ต้องเอาเนื้อมันตรงที่นี้อืม
จ๊วดจ๊าดเอออืม
ลาบไก่ลาบไก่
อืม นี่ล่ะนี่นี่คือเคล็ดลับนี่นะซ้ำในซ้ำหนึ่งเขาบ่บอกกัน
อืม เคล็ดเออ
เอออันวิทย์นี่วิทย์กิน
อันนี้เชฟใหญ่บอกเคล็ดลับว่าติ
แม่น อืมอันนี้วิทย์นี่ทกสกันย้อนเฮ็ดจังซี่ละขายอ่ะ
โอ
วางสั้นเตี้ย
นี่ล่ะเขาว่าลาบ้สารคำ
วางสั้นเตี้ย
ติ
อืม
โอเค ๆ
โอเคสิอีกนะ
ปรุงรส
เออบัดนี้สิปรุงลาบไก่
เออแล้วไปนะ
เออ
ใส่ข้าวคั่ว
เออใส่ของมา
บ้านหมูแดงขึ้นหลายอ่ะ
อืมใส่ข้าวคั่วใส่ผง
คลิปหน้าไปแหย่ไข่มดแดงเนาะ
อันนี้ เนี่ยแจ่วผง
บ่ไปงุ้มหอยก็ได้ไอ้
เออ
ใส่หลายบ่ได้บักพริกมันเผ็ด
โอ้ มันเผ็ดติ
เราเราบัดนี้เฮาต้มหอยบ่ล่ะเฮาเฮามาลาบ
นี่คือผงนัวเนี่ย
แม่น ชะ
เมซูนี่ขาดบ่ได้ ขาดเมซูบ่ได้ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ ใส่หลายแซ่บหลาย คนเข้ากันบัดนี้
น้ำปลาแดกหยดหน่อย
อืมเจ้บ่อีตึงเห็นเด้อ
แซ่บบ่
สุดยอด
อืมแซ่บบักคัก
แซ่บ
อยากไป
ยกโป้ยกโป้ไหม
แซ่บ
สิลงหาเอ็มพี
แซ่บแซ่บครับแซ่บอืม
แซ่บบักคัก
แทงไปเลย
แซ่บบักครับ
แล้วเหรอติพะลุง
แล้วแล้วบัดนี้
โอ้
ก็ไปอีก
แล้วแล
เอาไปก่อนไปค้ำ
ตักเลย
ว
ไป
ตักเลย
บ่มีบ่มีคู่แข่งนี่ลำดวนน่ะ
ลาบไก่ฮ้องกับแซ่บ
คุณยายนาย
โอ้พอนายแล้วสิลง
แซ่บครับ
บักบักนาย
แต่ละคันเขาบอกกัน
อย่ามาเว้า
เอาละเออ
อย่า
มันแล้ว
นี่
มาเว้า
แต่
อ้าเป็น
คนใน
ป
ตาแซ่บแท้พี่น้อ
ใจ
าด
ง
คนเอาอาจเอาพอนาย
ลาบ ไก่
โอ้ลาบไก่แซ
เอาพอนายข่อยข่อยมัก่พอ
บๆ
ลาบไก่
ไก่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ลักต้องใส่
สามหมื่นห้า
เออ
เจ้าข่อยลืมตากล้อง
เออ
ลาบไก่ต้องใส่
น้ำ
ขอทงเป็นขอป้าขอทง
มาเจ้าจัดการ
กินข้าวทงเด้อพี่น้อง กินข้าวทงบรรยากาศดีๆ
กระทง
กับพี่กับน้อง
โอ้ยขาว
ลาบไก่
ลาบไก่
ต่อขวาขาวไก่
ลาบไก่ตัวใหญ่ๆ
อัน อันเนี้ยอันเนี้ยข่อยบ่ได้อยู่แม่นเนี้ย
อืม
มาตัวแล้วน้องของมาตัวเอง
ยังไม่ได้ไปก่อนเราเดียวครับ
บ่เลี้ยวคุยไปยังไหนกูบ่ไปเธอเลย
มีแต่เราคือ มีแต่เรานอนลุกขึ้นแล้วไปกวาดเมีย
อืม
เดี๋ยวมึงมาหักเราดินะ
หากูอย่างบ่ไปเว้าน้ำแนวสิกูเฒ่าแล้ว
กอดจะซื้อไหมฮะ
บ่ บ่แม่นแต่เด็กน้อยวัยรุ่นพอจะได้ไปไอ้ซีมซีม
นั่นแหละ.